สนับสนุนโดยปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรต้องปุ๋ยตรากระต่ายชัวร์เด้ เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ มีนิทานอนมนานกาเลปูนิ่มขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีเอามือไปจับมันก็งับทันทีอ่าทันทีไหมล่ะครับเนี่ยอ่า ร้องเพลงปูก็ต้องมาดูปูกันสิครับชวนชาวตลอดข่าวมาดูปูกันที่บ่อเลี้ยงปูนิ่มของคุณวินัยอำมาตย์นิติกุลชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลแจ๊ะมีลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับซึ่งคุณวินัยเนี่ยเขาได้ยึดอาชีพเลี้ยงปูนิ่มมากว่าสามสิบปีแล้วครับ คุณวินัยเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่าการเลี้ยงปูนิ่มเริ่มจากการรับซื้อปูดำขนาดเล็กและขนาดกลางนำมาลงกล่องเลี้ยงในบ่อซึ่งเขาเลี้ยงอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน กล่องโดยจะให้อาหารเนี่ยสามวันต่อครั้งครับ เลี้ยงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันปูนิ่มก็จะเริ่มลอกคราบช่วงนี้นี่แหละครับต้องเร่งเก็บเพราะหากปล่อยนานเกินสี่ชั่วโมงปูนิ่มจะแข็งตัวกลายเป็นปูดำทันที หลังจากที่เก็บปูนิ่มแล้วนะครับก็จะนำมาแพ็คและแช่แข็งหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมี สี่ถึงห้า ตัวขายในราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย บาทโดยส่งขายให้กับตลาดใกล้บ้านวันละ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมนอกจากปูนิ่มแล้วนะครับคุณวินัยเขายังขายปูไข่กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทอีกด้วยก็ทำให้เขามีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกพัน บาทเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ